มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ตุ้มโฮมครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมือนี้เป็นมือเฮ็ดงานมือแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมว่าผู้ลังคนยังบ่สวงอยู่ครับเพราะว่าฉลองหลาย นะครับ ก็ขอให้เริ่มต้นปีมือนี้เป็นมือทำงานมือแรกนะครับก็ให้ ทำงานอย่างประสบความสำเร็จต่อไปต่อเนื่องไปอีกสามร้อยหกสิบห้ามือเลยครับมือนี้ตุ้มโฮมผมมาผู้เดียวเดี๋ยวหมอแพทย์เพิ่นมีคลิป หมอแพทย์ล่าไปเที่ยวญี่ปุ่นครับพี่น้องกามีเคล็ดลับอายุยืนของคนญี่ปุ่นมาฝาก หมอแพทย์ได้ไปเมืองโอกินาวาเป็นเมืองที่คนอายุยืนอยู่หันหลายครับ กลับไปเบิ่งนะครับว่าคนญี่ปุ่นได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเพิ่นกินอีหยังแน่ปฏิบัติตัวอีหยังเดี๋ยวตอนท้ายรายการหมอแพทย์ที่มีคลิปอันนี้มาฝากนะครับมื้อนี้เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของบรรยากาศปีใหม่เดี๋ยวผมมี บรรยากาศต้อนรับแสงแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับมื้อวานนี้เองครับ อยู่หลายที่หลายหม่องหลายจังหวัดนะครับ แล้วกาเกษตร ของตุ้มโฮมมือนี้ตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิงการเลี้ยงแมงดา เลี้ยงแมงดาหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นอาชีพได้จังไดนี่แหละครับ เขา ไปแอบเพชรกันอยู่ครับแล้วก็บ่มีคู่แข่ง แล้วก็ขายเพชรตัวไหนก็ขายได้เบิดครับอ่ามือนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งกันไปด้วยครับ ตุ้มโฮมมีหลากหลายบรรยากาศเดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ้ง แสงแรกมองแรกก่อนครับไปเบิ้งอยู่ผาแต้ม ผาแต้มนี่ก็อยู่อุบลราชธานีนะครับ เป็นมองที่สำหรับเบิ้งตะเว้นขึ้น มองสวยงามที่สุดหมองหนึ่งของประเทศไทยนะครับอยู่ผาแต้มนี่ครับ เชื่อว่าถ้าผู้ใดไปรับแสงแรกของปีเนี่ยก็จะเป็นมงคลกับชีวิตนะครับเป็นแสงแห่งการเริ่มต้นดีๆนะครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อยู่ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมของอุบลราชธานีครับนักท่องเที่ยว จำนวนหลายเลยครับไปชมแสงตะวันใหม่กับแสงตะเวนใหม่นี่แหละครับ ไปชมแสงอาทิตย์แรกก่อนผู้ใดเลยครับของประเทศไทย กล่าวว่ากันว่าแสงแรกในสยามนะครับไปเสริมพลังมงคลชีวิตเนี่ยครับพี่น้องครับผู้ใดบ่เคยไปก็ ต้องเห็นแบบนี้ครับเป็น คนที่หู้คนที่เขามักไปก็ไปกันทุกปีนะครับบอกงี้ แสงแรกนี่เริ่ม มันจิพ้นเนี่ยครับพ้นจากปลายยอดเขาอยู่ในเขตประเทศลาวขึ้นมาครับ ตอนหกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ แน่นอนล่ะครับบรรยากาศแบบนี้แสงแบบเห็นป่ะครับนี่เป็นภาพที่นัก ที่ช่างภาพเขาบันทึกไว้ตลอดเลยครับจากที่บอเต้พ่นขึ้นมาแล้วพ่นขึ้นมาเรื่อยๆเห็นป่ะครับ ก็เป็นช่วงที่ต้องเก็บภาพ นะเป็นความประทับใจไว้นะครับ คนจำนวนบ่หน่อยครับเชื่อว่าการเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนผู้ใดในสยามเนี่ย เป็นการเพิ่มพลังชีพ ที่ดีของปีใหม่ครับ ก็ให้ปีใหม่นี่บังเกิดแต่สิ่งดีๆมีความสดใสสวยงาม เหมือนกับแสงตะเวนแสงแรกที่พ่นขอบฟ้าขึ้นมาแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่านี่แหละครับแล้วก็มีพิธีตัก ทำบุญตักบาตรน้ำครับใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ โอ้ก็เป็นผมเองก็บ่เคยไปครับแบบนี้ มองนี่ถือว่า เป็นการทำบุญปีใหม่ อยู่ในทีที่สุดยอดครับเพราะว่าถือว่าเป็นคนไทยที่เห็นแสงแรกก่อนผู้อื่นในประเทศไทยของเฮาครับอยู่ผาแต้มปีหน้า ผู้ใดเบิ่งตุ้มโฮมแบบนี้แล้ว อย่าลืมนะครับบางที่ฉลองเบิ่งผู้ หรือเข้าดาวในเมืองใหญ่ กับเบิ่งมาทุกปีแล้วก็อาจจะเบื่อนะครับไปแบบนี้แหละครับไปผาแต้มอยู่อุบล เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับอาจากผาแต้ม เข้าไปภูกระดึงครับ มองนี่ก็โอ้โหหลังจากที่ภูกระดึงเพิ่นปิดเพราะว่ามีช้างป่าออกมา ทำลายนักท่องเที่ยวตายไปผู้หนึ่งครับเพิ่นก็ปิดไปช่วงนึงแล้วก็เปิดใหม่พอเปิดใหม่ในช่วงปีใหม่นี่ก็โอ้โหนักท่องเที่ยวขึ้นไป การขึ้นไปภูกระดึงอย่างหนึ่งผมก็เคยขึ้นนะครับ ไปแล้วจุดที่สำคัญต้องไปก็คือต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันครับยิ่งเป็นแสงแรกของปี นักท่องเที่ยวก็ต้องบ่พลาดครับนี่แหละครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ไปภูกระดึงเป็นความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้น ท่อแสงหลากสีเลยครับตอนเช้าของยอดภูกระดึงแสงแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดนี้บ่ต้องไปไกลครับห่างออกจากที่พักอยู่ว่างกวางว่างกวงนี่ครับเพียงห้าร้อยเมตรคือการจุดที่เบิ่งแสงแสงแรกของภูกระดึงมีหลายจุดนะครับแต่จุดนี้มันบ่ไกลจากบ่องพักนะครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับคุณอดิศรเหมท่านนท์เพิ่นบอกว่าจุดนี้เป็นจุด เบิ่งดวงอาทิตย์จุดใหม่นะครับ เปลี่ยนมาจากผานกแอ่นเนี่ยผมก็ว่าสมัยผมไปผมก็ต้องไปเบิ่งผานกแอ่นตื่นแต่เช้ามืดย่างไปก็สิฮอดผานกแอ่นครับ แต่ว่าพ่อมีปัญหาเรื่องช้างป่าเพิ่นก็เลยแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยก็เลยมาเบิ่งอยู่นี่แหละใกล้ๆนี่ครับอ่างเก็บน้ำว่างกวางหรือว่าอ่างเก็บน้ำไพรัตทานชัยครับ เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่เทิงภูกระดึง ขนาดพื้นที่ก็ห้าสิบสองไร่ครับ ก็ที่พี่น้องพี่น้องเห็นแล้วครับรอบๆไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าไอหมอก ขึ้นมาจากผิวน้ำตอนเช้าๆนะครับ นี่ครับเป็นต้นน้ำของแม่น้ำพองครับพี่น้องครับไหลมาจากยอดภูกระดึงลงไปทางล่างไปถึงขอนแก่น มองนี้ก็เป็นพิกัดที่นักท่องเที่ยวก็ต้องมาเช็คอินมาถ่ายรูปไปที่ระลึก เก็บภาพไว้ครับ ว่าครั้งหนึ่งเคยมาพิชิตยอดภูกระดึง ให้ไล่ของอ่างเก็บอ่างเก็บน้ำว่างกวางนี่ครับก็คือการมาชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนรุ่งเช้านี่ครับ ต้องมาตั้งแต่ประมาณสักตีห้าครึ่งครับจนถึงหกโมงครึ่ง นักท่องเที่ยวผู้ใดสิขึ้นไปอยู่ภูกระดึงก็สิเห็นแสงตอนเช้าแบบนี้ครับ บ่เป็นแสงปีใหม่กับมักด้วยครับไปก็ต้องไปเบิ้งอยู่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแสงแรกของปีมันก็มีความพิเศษนะครับ พี่น้องสิเห็นนะครับ มันสิไล่เป็นเฉดสีต่างๆครับนะครับตั้งแต่สีม่วงเข้มสีชมพูไปถึงสีส้มสะท้อนกับพื้นน้ำ เป็นเงาสวยงามครับ หนาหนาวนี่มันก็จะมีไอหมอกระเหยขึ้นมาเห็นไหมครับพี่น้อง พวก นักถ่ายภาพเพิ่นมักคักครับวิวแบบนี้ บ่ต้องไปเข้าตกแต่งภาพครับถ่ายด้วยฝีมือ ให้แสงธรรมชาติให้บรรยากาศธรรมชาติ มันสะท้อนฟ้องขึ้นมาอยู่ในกล้องเขาเองครับ อ่ะ จากเมืองเลยต่อไปบึงกาฬครับบึงกาฬพี่น้องคิดฮอดเอียงครับถ้าพูดถึงอำเภอบึงกาฬแน่นอน ตอนนี้หนึ่งในนั้นก็คือหินสามว่านครับหินสามว่านก็เป็นหม่องเบิงวิวคือกันโดยเฉพาะแสงแรกของปีนะครับ ไปขอพรแล้วก็ไปเบิงเข้าไปถ้ำนาคานั่นนะพี่น้องครับ บรรยากาศมื้อแรกของปีใหม่นี่แหละครับอยู่หินสามว่านหินสามว่านนี่ตั้งอยู่บริเวณอยู่บริเวณป่านันทนาการหินสามว่านอยู่ในเขตป่าสงวน ป่าดงดิบกะล่าป่าผู้สิง ป่าดงสีชมพูครับอยู่ตำบลโคกกองอำเภอเมืองบึงกาฬ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ไปครับไปตั้งแต่เช้ามืดไปล่อชมแสงแรก ของปีหกแปด อากาศหนาวเลยครับช่วงนี้ อยู่หันสิบสามองศาเซลเซียสครับอยู่หินสามว่านโอ้งามครับ โอ้ยิ่งใช้ภาพโดรนถ่ายแบบนี้ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ไปเป็นครอบครัวกับมี่ครับไปกับเพื่อนฝูงกับมี่ คึกคักมีความสุขเหรอครับ นี่แหละครับพี่น้องครับการไปเข้าดาวแล้วก็ไปเห็นแสงแรกเนี่ยมันบรรยากาศมันที่ต่างไปจากเฮาอยู่ในเมืองนะครับ อากาศก็ดีพร้อม อ่ะไปเบิ่งในขณะเดียวกันอยู่ทางขึ้นถ้ำนาคา ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาอยู่อำเภอบึงโขงหลงครับเห็นบ่ครับ นักท่องเที่ยวหลายครับครับ ไปพากันล่อตั้งแต่เช้าครับ เพื่อไปรับแสงแรกอยู่เทิงภูลังกา ไปขอพรกับพญานาคปู่อือลือให้เป็นสิริมงคลกับปีใหม่นี่นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนมาก ก็ไปขอพรเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองสุขภาพ คาดหวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีของเจ้าของและก็ครอบครัวนะครับ ในช่วงวันหยุดยาวหามือที่ผ่านมานี่ครับมีนักมีนักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่บึงกาฬ ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับเช่นถ้ำนาคา ประมาณกว่า แปดพัน คนครับ หินสามว่านนี่ก็ไปกว่า เจ็ดพัน คน หลายอีหลีครับหลายก็ช่วงปกติหลาย การไปเดินเขาเดินป่าในช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยมันย่างเข้าไปแต่ไหนก็มันเหงื่อบ่ออกครับมันย่างง่ายอากาศดีสูดอากาศเต็มปอดนะครับในช่วงที่เศร้าๆอากาศมันหนาวๆแบบนี้นะครับ อ่าเฮาอยู่กับสภาพธรรมชาติมาตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ในเมืองจังหน่อยครับแต่ว่าอยู่ในช่วงบรรยากาศปีใหม่ด้วยครับ อยู่ขอนแก่นครับ พี่น้องตื่นเช้ามากของมือปีใหม่กับพากันทำบุญตักบาตรใส่บาตรเนาะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ ภายในมหาธาตุแก่นนครนะครับ วัดพระธาตุเก้าชั้นนะครับ เนี่ยครับอยู่ข้างๆบึงแก่นนคร ก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งครับ วัด วัดนี้ชื่อว่าวัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับเขตเทศบาลนครขอนแก่น มองนี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับในพระมหาธาตุแก่นนครหรือพระธาตุเก้าสั้นนี่ครับ มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติมาทำบุญกันอย่างคึกคักครับ โดยเฉพาะกราบขอพรพระบรมสารีริกธาตุเสริมความเป็นสิริมงคลเริ่มต้นปีใหม่ และถ้าขึ้นไป สั้นที่เก้า ก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ของบึงแก่นนคร และก็เมืองขอนแก่นได้สามร้อยหกสิบองศาครับ อ่าสิได้เห็นบ่นะครับอ่านี่ครับขึ้นไปบนสั้นเก้า ผู้ใดบ่เคยไปต้องไปเด้อครับ วัดนี่งามถ้ามองจากข้างล่างก็งามขึ้นไปข้างเทิง ก็เห็นวิวอีกแบบหนึ่งครับ นะวิวของบึงแก่นนครแล้วก็วิวของตัวเมืองย่างรอบได้สามร้อยหกสิบองศาครับ พระเทพวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดเพิ่นบอกว่าประชาชน มาทำบุญในช่วงปีใหม่วันหยุดสิ้นปี เฉพาะปีนี้ครับ หลายกว่าหมื่นคนครับกว่าหมื่นคนนะครับที่ไปปีนี้คึกคักกว่าปีที่ผ่านมาครับนะครับ จากขอนแก่นเข้าไปอุดรครับยังอยู่ในบรรยากาศ ของปีใหม่ อุดรที่เพิ่นก็จัดงานที่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นอยู่ไหนมาก่อนนะครับเพิ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไปท่าเครื่องบินครับไฟล์แรกของปี ท่านผู้ว่าเพิ่นจัดงานต้อนรับเลยครับเอาไปเบิ่งอยู่ บรรยากาศสนามบินนานาชาติอุดรธานีนะครับ นะครับ มี นักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างชาติ ฟังบรรยากาศก่อนครับ อ่าเป็นการต้อนรับ จัดเซอร์ไพรส์นักท่องเที่ยวแหละครับรวมทั้งคนอุดรที่เพิ่นไปลงเครื่องเป็นไฟแรกของปีพอดีครับ เอาคณะเชิดสิงโตนะครับไปแสดงโชว์ไปสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ท่านผู้ว่าอุดรครับท่านผู้ว่าราชันสุนหัวเพิ่นเตรียมของขวัญเป็นของที่ระลึกเนี่ยครับไปมอบให้นะครับเป็นตุ๊กตานะครับ ให้นักท่องเที่ยวที่มาไฟแรกนี่ทุกคนเลยครับ บรรยากาศก็โอ้ก็สั่ง เรียกว่าเป็นของเซอร์ไพรส์สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าผมไปไฟแรกเนี่ยผมก็ต้องนึกว่าถึงครับว่าสิมีการต้อนรับแบบนี้ นะครับเป็นไงครับพี่น้องครับบรรยากาศในต่างจังหวัดได้หลายที่นะครับ การไปเฉลิมฉลองอยู่กับธรรมชาติตื่นเช้ามารับแสงแรกสูดอากาศบริสุทธิ์อากาศหนาวๆผมว่าสุดยอด ผมก็ต้องหาทางไปนะครับปีหน้าเพราะว่านี่ถ้าบริเฮ็ดตุ้มโฮมนี่ก็บ่ได้ฮู้ว่ามันมีสภาพแบบนี้อยู่ได้หลายจังอยู่ในที่ต่างๆในภาคอีสานเฮาครับเอามาแนะนำ ปีนี้บ่ทันแล้วก็ต้องไปปีหน้านะครับช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับด้วยคลิป ของ พ่อใหญ่ฮิโน่ครับ
สมัยตะกี้นั่นขอแม่ไปเที่ยวเนี่ยก็ยังว่ายากพอแห้งแล้ว มาสมัยซุมื้อนี่ขอเมียไปเที่ยวนี่แฮงยากกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย จะว่าบ่
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ครับก็สู่ช่วงที่สองของตุ้มโฮมนะครับ ช่วงเกษตรตุ้มโฮมเป็นช่วงที่เฮาพยายามที่ หาเรื่องดีๆมาเสนอพี่น้องโดยตลอดนะครับเพื่ออีหยังเพราะว่า เป็นหนึ่งในช่องทางทำมาหากินครับพี่น้องครับ อาชีพเกษตรบางอย่างเนี่ยเฮาคิดบ่ถึงครับว่าเอ๊ะมันเป็นอาชีพได้ยุติแบบนี้หรือว่าเฮ็ดจังใดจะประสบความสำเร็จนะครับ จังเช่นแมงดานี่ครับ แมงดาสมัยผมน้อยๆเป็นเด็กอยู่บ้านนอกเนี่ย เวลาหนาหน้านะครับเฮาก็สิย่างไปตามทุ่งนา ค่อยสังเกตต้นเขาครับพี่น้องต้นเขานี่ถ้ามันมีไข่แมงดา มันไดีอยู่กับก่อก่อเขา เฮาเอามือนี่เฝ้าจับลงไปใต้ใต้ก่อที่มันเห็นไข่นี่ครับจับแมงดาได้แต่ว่าก็ค่อยระวังมันมันกัดได้เลยครับมันเจ็บ นั่นคือชีวิตผมน้อยๆกว่าสิหาแมงดาได้นี่ก็ต้องไปหาจับแบบนี้มันบ่มันหาง่ายๆแต่ว่ากับพ่อมี แต่ว่าหลังๆนี่แมงดา ในธรรมชาติมันหน่อยลงแต่ว่า ความแซ่บของแมงดา เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งก็ยังได้รับความนิยมอยู่ครับสังเกตว่าเฮาไปกินร้านอาหารอีสานกับมีน้ำพริกแมงดาโน่นนี่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แมงดา น้ำปลาบ่พอแล้วกับมีผู้เอามาเลี้ยงครับ เลี้ยงบ่เลี้ยงธรรมดาเลี้ยงสามารถที่จะขายไปทั่วไปเอามาแปรรูปเป็นน้ำพริกกะมี่เป็นอาหารในรูปแบบต่างๆครับมื้อนี้ ตุ้ยตุ้มโฮมสีผ้าไปเบิงคนเลี้ยงแมงดาคนหนึ่งครับ รายได้บ่หน่อยต่อเดือนนะครับเพิ่นเลี้ยงแบบใด ไปเบิงกับตุ้ยตุ้มโฮมครับ
ยามแลงนี่ซันซันมีไฟมาล่อนี่แฮ่งดีแฮ่งออกดี
ถึงแม้ว่าสิเคยล้มเหลวในการลงทุนเลี้ยงจิ้งหรีดและเพาะเลี้ยงปูนาสูญเงินถึงหลักแสนบาท แต่ว่าคุณป่ามะลิโนนทิ้งชาวบ้านโนนเชือกอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นกลับบ่เคยย่อท้อหรือสิ้นหวังในการที่สิประกอบอาชีพ ด้วยการแบ่งพื้นที่นาประมาณสองงาน ทดลองเลี้ยงแมงดานา ลองผิดลองถูกตามภูมิปัญญาชาวบ้านจนเกิดความชำนาญครับ กลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวมากกว่าห้าปีแล้ว
คน
การสิเลี้ยงแมงดาหน้านั่นก็บ่ยากครับ อันดับแรกก็ต้องเฮ็ดบ่อกว้างยาวตามขนาดพื้นที่ ขนาดความลึกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร แล้วนำพื้นน้ำมาปลูกหรือปักชำในบ่อ จากนั้นจึงนำผ้าสแลนมามุงเฮ็ดเป็นคอกกันแมงดานี้
แต่ออโต้ จังทัน
แล้วนำแมงดาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาปล่อยลงบ่อพร้อมกับติดตั้งสปริงเกอร์เฮ็ดฝนเทียม
ได้สองปีสิ
เพื่อให้แมงดาขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น
เพื่อมีคนบอกว่าเอาไปเลี้ยงในกะละมังได้บ่
บ่ <laughs> เอาไปป่นโลด
เป็นหยัง
<laughs> จะว่าไผว่าสิไปเลี้ยงใส่กะละมังใส่กระบะปูนได้เนาะ
มันก็ตาย
บ่ตายคือเก่าใส่บ่อปูนก็บ่มักมันเย็นมันเป็นมักธรรมชาติหรือบ่กระสังบกให้แดดส่อง
โอ้
ให้อยู่แดดแดดแบบนี้ยังสิอยู่ได้
แดดลำไร คือบรรยากาศคือร้อนชื้น
จ้าร้อนชื้น
อากาศแบบร้อนชื้นนี่ละ
แม่น สิเป็นจั่งซั้นจั่งสิได้
อืม
สิไปเลี้ยงใส่ว่าเออใส่กระทุถังใส่กะละมังใส่กระบ่อปูนไว้ก็บ่โบกปูนบอกหยังหรือโอ่งไว้มันเป็นไปบ่ได้ <laughs> มีแต่ไปขังไว้คือป่าเท่านั้น <laughs> ไปเฮ็ดกินดีกว่า
เอาไปเฮ็ดกินดีกว่า นะ
การเลี้ยงแมงดาหน้าเป็นการลงทุนต่ำครับ เลี้ยงง่ายบ่ต้องประคบประหงมคือจังสัตว์ชนิดอื่น ให้อาหารพวกลูกปลา ลูกออด หรือว่าหวกนี่แหละครับ เดือนละ หนึ่งถึงสอง เทื่อ ใส่เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณ หก เดือน เมื่อโตเต็มวัยก็สามารถจับขายได้
เฮาก็จับเอาจังซี่เลยนี่ตัวมันแก่ได้ครับนี่มันสิไต่ขึ้นมานี่มันอยู่จังซี่แหละ มันก็สิส้นเบิ่งเฮาก็จับเอาเลย ง่ายเด้ล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น
เป็นหยังเฮาคือบ่สอนเนาะแม่
มันโตมันอ่อนมันตายแต่ที่แรกบ่ฮู้จักกะสอนแบบนั้นล่ะซ้ำเล็บมือซ้ำโปมือนี่เอาแมงดาคือตายคือยังคนวางยานี่แค่มาสังเกตเฮาสอนมันนี่ผักจังซี่ก็ปิ้นหมดนี่มุนหมด
อ๋อ อืม เออก็เลย
บ่มีเหลือ
ปล่อยมันขึ้นเองตามธรรมชาติ
ปล่อยปล่อยมันขึ้นเองธรรมชาติเลย
เออ โอ้นี่ครับแมงดา
ก็จับเอา
เออหาง่ายอ๋อนี่เดี๋ยวมันขึ้นอยู่จังซี่อ๋อจุดแรงเลยเดี๋ยวบ่คันตายเออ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 มันกัดมือ
แม่น ตอดเด้อ
มันตอดแมงดาเออเออเออมันเกี่ยวมือ ห่วยบ่แม่นว่าแนว
แมงดาที่จับได้สิถึงนำมาคัดแยกเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ขายตัวละห้าสิบบาท แต่ละมื้อสิมีลูกค้าจากทั่วประเทศโทรมาสั่งจองเพื่อนำไปเพาะเลี้ยง ขายได้หลายสุดก็คือร้อยตัวต่อมื้อ ส่วนแมงดาที่ตายก็สิถึงนำไปแปรรูปเป็นแจ่วบองปลาร้าแมงดา น้ำพริกปลาป่นแมงดา หรือน้ำปลาแมงดา ขายสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง
ท้องเนี่ยนี่นี่นี่เริ่มเริ่มไข่แน่แล้วดินี่ไข่อ่อนๆแล้วดินี่
อ๋อ
ท้องไข่แล้ว เนี่ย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 ตัวนี้ก็มีไข่แล้วดินี่
เบิ่งจังไดว่ามันไข่นี่ปุ้งๆนี่บ่
นี่แมนแมนแมน
เตรียมวางไข่
แมน
อันนี้เพิ่นสิเอาซื้อไปเป็นหยังพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ส่วนใหญ่ที่สั่งนี่คือสั่งไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แมนค่ะ
ขายตัวจักบาท
คู่ละร้อยตัวละห้าสิบ
ปาด
ตัวละห้าสิบคู่ละร้อยจ้า
ตัวละห้าสิบบาท อยู่ในนี่มันเงินจักพันเนี่ยเอามันร้อยตัวพุ่นบ่
ก็หลายอยู่แล้วหลายกว่านั้นน่ะ หลายกว่านั้นแต่นี่ก็เป็นแปดร้อยแล้วก็อยู่นี่ก็เป็นร้อยกว่าสองร้อย
จับเทียนี่เป็นหมื่นพุ่นตัว
กะมันก็เป็นบางช่วงบางตอนบางมื้อบางวันเนาะ
อืมสังเกตครับพี่น้องครับแมงดาตัวผู้ตัวเมียตัวผู้สีน้อยอ่าตัวเมียสีใหญ่
ปัจจุบันฟาร์มแมงดาบองนี้ครับได้รับการรับรองเป็นศูนย์เรียนรู้ถ่ายทอดประสบการณ์การเลี้ยงแมงดานา มีผู้ที่สนใจแวะเวียนเข้ามาศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอด สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เลี้ยงแมงดาแมรี่ขอนแก่นเพจจริงนะครับ
อ่ะ ทอดมาแล้วบ้า ข้าวเหนียวใหม่ๆโอ้หอมแม่ หอมมือหุยไหม อืม อืม
ตุ้ยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้ผิดหวังพูดเจ้า
ตุ้ยตุ้มโฮมคือมาเฮ็ดให้ผมอยากกินข้าว เอ้ยหกโมงนี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับหิวข้าวมากพอดีอ่า ตุ้ยตุ้มโฮมไปเบิงสรุปทันทีครับแมงดาเห็นป่ะครับ โตโต ตัวผู้ตัวน้อยๆ ตัวเมียตัวใหญ่ๆคู่ละร้อยครับพี่น้อง โอ้ราคาดีแท้ นี่เอาไปขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงเนี่ย คุณป้าเพิ่นบอกว่า แมงดามันบ่มักไปเลี้ยงในบ่อปูนนะครับหรือกะละมังกับบ่ได้ต้องเลี้ยงในธรรมชาติแบบนี้เป็นอากาศร้อนชื้นเราเฮ็ดสปริงลงมาสปริงเกอร์ลงมาฝนฝนเทียมให้มันนั่นแหละครับให้มันออกไข่ น่าสนใจครับรายได้ดีแล้วก็บ่พอขายครับ ผู้ใดเบิ่งตุ้มโฮมแล้ว ยังบ่เข้าใจหรือว่าอยากได้เรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปหาเพิ่นนะครับ อ่านอกจากเข้าเบิ่ง อ่าเกษตรตุ้มโฮมแล้วมื้อนี้เฮาสิพาเขาวัดอีกครับพี่น้องครับสัปดาห์ก่อนผมไปกราบหลวงปู่ศิลาอยู่กาฬสินธุ์เอ๊ะผมก็คิดฮอดหลวงพ่อคูณ อยู่วัดบ้านไร่ด่านขุนทด สมัยที่เพิ่นยังมีชีวิตนะครับ พี่น้องทั่วสารทิศ ก็ไปกราบไหว้ขอพรจากเพิ่นอยู่เสมอโดยเฉพาะช่วงปีใหม่ก็พากันไปหลายครับ แต่ว่าเพิ่นละสังขารไปตั้งแต่ปีห้าแปดครับก็ครบสิบปีแต่ว่าซุมื้อนี้ วัดเพิ่นก็ยังมีคนไปอยู่ครับ ปั่นตุ้มโฮม กลับไปที่วัดบ้านไร่อีกเทื่อหนึ่งไปเบิ่งครับตอนนี้ สภาพวัดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เป็นยังไงแน่ครับ
ภาพญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศที่เข้ามาหาพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่อย่างมากมาย เป็นภาพที่มีให้เห็นอยู่เกือบทุกวัน เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคูณแกยังมีชีวิตอยู่ ภาพที่ปรากฏคือพลังศรัทธาของญาติโยมที่มีต่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
มองดูแล้วว่ากูนี่ ทำดีเหมาะสมคือควรเลยพากันมา
พระที่พูดจาภาษาบ้านๆพื้นถิ่นโคราช อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว กูที่หลวงพ่อคูณใช้แทนตัวเอง กับมึงที่เรียกคนที่เขามาหา บางคนอาจฟังไม่รื่นหูบางคนอาจมองว่าหลวงพ่อคูณพูดจาไม่เหมาะสมกับความเป็นพระ แต่อีกหลายคนก็มองว่า นี่คือเอกลักษณ์ของพระเกจิ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งวัดบ้านไร่ พระผู้ให้ไม่ใช่พระผู้รับ ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้ ข้อความสั้นๆที่ติดอยู่บนกระจกใส ถือเป็นโอวาทธรรมที่หลวงพ่อคูณฝากไว้ให้ลูกหลานที่แวะเข้ามาหา ในวันที่หลวงพ่อคูณได้จากโลกนี้ไปแล้ว คติธรรมต่างๆจึงเปรียบเสมือนหลวงพ่อคูณยังอยู่คอยบอกกล่าว และให้กำลังใจลูกหลาน ครอบครัวนี้มาจากจังหวัดพิษณุโลก ถือโอกาสแวะเข้ามาไหว้และขอพรจากหลวงพ่อคูณก่อนเดินทางต่อ
ก็นึกถึงอยากมาขอพรแกแหละจ้ะ มีโอกาสได้มาขอพร
พวกเขาบอกกับตุ้มโฮมว่า ตั้งใจเอาไว้นานแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาส
เคยจ้ะ
วันนี้จะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ ก็เลยแวะมาที่วัดบ้านไร่
ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนั่นแหละ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
มีมาหลายต่างชาติก็จะมีจีน สิงคโปร์
ภัทราวดีหีบขุนทด
เติบโตมาอย่างโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณ
ซึ่งนอกจากจะเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์แล้ว
อำเภอด่านขุนทดที่ค่ะ
เธอยังมีศักดิ์เป็นเหลนของหลวงพ่อคูณ
เป็นเงินที่
โดยพ่อของเธอ หลวงพ่อคูณเป็นคนส่งเรียนให้จบ จนปัจจุบันเป็นผู้จัดการธนาคารภัทราวดีบอกว่าหลวงพ่ออยู่อย่างเรียบง่ายเงินทองที่ญาติโยมถวายมาก็จะคืนสู่สังคมในรูปแบบต่างๆ
สร้างสาธารณประโยชน์ให้ลูกหลานเขาได้อยู่ มีโรงเรียน มี วัดค่ะ แล้วก็ถนนหนทางก็มีบ้างค่ะ สร้างสถานีตำรวจค่ะ อำนวยความสะดวกหลายหลายอย่างให้พวกพี่น้องค่ะ คนของคนโคราชแล้วก็
ทำให้วัดบ้านไร่ในทุกวันนี้ คนที่มาไม่ได้มีเฉพาะคนไทย มีชาวต่างชาติหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ปันตุ่มโฮมรายงานจากวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
ครับนั่นเป็นสำเนียงโคราชนะครับเพราะพักคู่หนึ่งครับช่วงหน้าหมอแพร่มาพร้อมกับเคล็ดลับของคนญี่ปุ่นที่อายุยืนครับ
อีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้ามาช่วงนี้ พ่อกับหมอแพทย์ครับอยู่ดีมีแห้งมือนี้มีเคล็ดลับอายุยืนของคนญี่ปุ่นมาฝากครับ
อยู่ดีมีแห้งกับหมอแพทย์มือนี้ค่ะ ทักทายจากฟูจิประเทศญี่ปุ่นนะคะอะล่ะเอ่อหมอแพทย์จะมาบอกว่าอ่ะมาแกะความลับว่าเป็นหยังคนญี่ปุ่นจังยืนนะหมอแพทย์บอกสั้นๆละกันหมอแพทย์สรุปมาสี่ข้อข้อแรกคือกินก่อนเลยนะคะ การกินของคนที่ญี่ปุ่นที่อายุยืนเนี่ยเขาจะกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความอิ่มนะ อย่างเช่นว่าสมมติกินไปจักหน่อยแล้ว เริ่มส่งสีเป็นอิ่มๆจักหน่อยเนี่ยหยุดกินไปเลยเนาะแต่ว่าหลายๆคนเนาะไปกินบุฟเฟ่ต์กินหยังก็กินจนท้องแตกท้องซีกจนเจ็บท้องอ่ะบ่ได้การกินหลายเกินไป ทุกการกินร่างกายจะสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาว่าง่ายๆคือขยะ ร่างกายก็ต้องมาเก็บขยะอีก ขยะหลายก็เฒ่าไวเนาะก็ลองกินหน่อยๆเบิ่งมันก็จะยืนเนาะแล้วก็นอกจากกินหน่อยเนี่ยเขากินของดี กินอาหารที่มีไขมันต่ำเนาะอย่างเช่นอาอาจจะเป็นปลาที่ไม่ติดมันเนื้อสัตว์ไม่ติดมันเนาะหรือว่าถั่วแบบนี้อาจจะว่าเป็นการทอดเป็นหลักอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดกินเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างที่บอกอาจจะกินเนื้อขาวมากกว่าเนื้อแดง เนื้อขาวก็อยู่ในปลาในไก่เนื้อแดงก็อยู่ในหมูในงัวแบบนี้นะนะก็คือเนื้อแดงกินน้อยๆเนื้อขาวกินให้หลายขึ้นกินถั่วให้หลายขึ้นสำคัญ ต้องกินผักนะผักที่ปลอดสารพิษอ่ะจะดีที่สุดกะให้กินผักปลอดสารพิษให้เยอะ การกินผักกินไขมันดีๆกินเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพแค่นี้ก็ยืนแล้วกินน้อยๆพร้อมนะและอันที่สองอันว่าก็คือเรื่องกิจกรรม เขาจะมีกิจกรรมที่ว่าเป็นการออกกำลังกายนะเพราะเขาไม่ได้แล่นมาราธอนนะ แต่สิ่งที่เขาเฮ็ดอยู่ก็คือ เนื่องจากพื้นที่ของโอกินาวาของญี่ปุ่นที่เขายืนกันเนี่ยมันจะเป็นภูเขา เพราะฉะนั้นเขาจะคล้ายๆกับเดินขึ้นเขาตลอดเวลา เขาก็เฮ็ดกิจกรรมด้วยการเดิน การปั่นจักรยานบ่แม่นแปดมอเตอร์ไซค์ไปมาแบบนี้ มันก็เลยเสมือนการออกกำลังกายในโตทุกๆมื้ออันที่สามที่เขายืนกันเพราะว่าเขามีความสุข ความสุขคือความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ซึ่งต้องบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ว่าเฮาต้องพึ่งพาอาศัยคนในในรอบโตในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัว อ่ามันก็เป็นความสุขหนึ่งเฮ็ดให้คนยืนเนาะกับเพื่อน
อ่ะต้องขอต้องขออภัยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเขาเคารพธงชาติแล้วครับเดี๋ยวมาฟังใหม่ มืออื่นครับของหมอแพทย์นะครับให้ครบ สี่ข้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามตู้โฮมมือนี้ครับสวัสดีครับ
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน